ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นตัวอะไรครับ ฟังเสียงนะครับ เฮ้ย ต้องระวังตัวไว้นะครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับ เข้าป่าแบบนี้คนเดียว เราจะวิ่งเตลิดไม่ได้นะครับ เราต้องมีสมาธิเอาไว้ครับ นี่ครับถ้ามันมันไม่ทำอะไรเราครับ เหมือนมันเข้าใกล้ผมไม่ได้ด้วยนะครับ หรือว่าเป็นพระพอพระองค์นี้เปล่าครับ ที่ผมถือไว้เลยมันเข้าใกล้ไม่ได้ครับ มันเดินมาแล้วครับ มันเดินมาแล้วครับ เหมือนมันจะเข้าใกล้ไม่ได้ครับ มีพระองค์นี้ครับ เหมือนโดนใจผมเห็นเลยครับ อย่าเข้ามานะ ผมมีพระนะ เอ้ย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 